ครับมาดูผักสวนครัวแล้วนะครับ มาดูผักสวนครัวครับ นี่ครับเราปลูกไว้เยอะแยะเลยเห็นไหมครับ มีต้นมะนาวด้วยนะ
นี่ทำรันอีกแล้วนี่
อะไรพี่
ทำรัน
ทำรัน เพราะว่ามันมีตัวเล็กมันต้องมีตัวใหญ่แหละ ต้นมะกอครับ ดูมะกอนี่มะกอเหลืองครับเห็นครับมะกอเหลืองครับ เนี่ย มะกอเหลืองไม่ใช่มันสุกนะครับมันเหลืองอย่างนั้นแหละครับ มันเหลืองธรรมชาติของมัน <coughs> ข้างบ้านนี่ข้างบ้านผมครับ มีต้น มะเขือต้นพริก ตะไคร้ นี่ครับ หอมดอกผักกระแยงที่เพลงมันร้องครับ อันนั้นต้นกระชาย อันนี้ผัก ชีไปเรื่อย เรียกว่าชีไปเรื่อยหรือว่า ผักหอมเปรย์ ใส่ลาบไว้ใส่ลาบ มาดูตรงนี้ <coughs> กะเพรา ใบชะพู สะระแหน่นะครับสะระแหน่สะระแหน่ สะระแหน่ปลูกไว้เป็นกระถางเลยนะครับ สะระแหน่กะเพราอันนี้ก็อันนี้ ผักกระแยงครับ กระแยง ผักกระแยง อันนี้ผักแพรว ผักแพรวครับนี่ผักแพรว ไปใส่ซุปหน่อไม้ครับผักกระแยงก็ใส่ซุปหน่อไม้ผักแพรวก็ใส่ได้ ผักเยอะแยะครับ ไม่ต้องไปซื้อเลยนี่ ผักเยอะแยะเลยครับไม่ต้องไปซื้อ นี่ครับมีข้างบ้านอีกด้านหนึ่งนี่ก็ปลูกสะระแหน่ ปลูกสะระแหน่ปลูก ผักชีไปเรื่อยนี่ผักชีไปเรื่อยไปใส่ลาบครับนี่ครับ นี่มันยังไม่เยอะเท่าไหร่เพิ่งมาปลูกเพิ่งเอามาลงครับ เพิ่งมาปลูกผักชีไปเรื่อย แล้วก็มีต้น อะไร มะเขือนี่ครับมะเขือเพิ่งเล็กๆอยู่เพิ่งปลูก แล้วก็มีต้นมะกอนะครับข้างบนต้นมะกอนี่ครับ โด่งมากเลยต้นมะกอบ้านผม ดินมันดีครับ เนี่ย ผักสวนครัวเราปลูกไว้กินเองครับ ทำตาม พระราชดำริเนาะ อยู่แบบพอเพียงครับ ผัก โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวครับเนี่ย เห็นผักสะระแหน่อยากกินลาบเนาะลาบเลือดลาบเนื้อนะโอ้โหใส่ผักสะระแหน่เยอะนี่หอมครับแล้วกินกับขนมจีนก็ได้นะครับนี่กินกับขนมจีนสุดยอดเลยผักสะระแหน่ใบเล็กนี่หอมนะครับ ใบเล็กนี่หอมมากเลยไม่เหมือนใบใหญ่ เราซื้อตามตลาดใบใหญ่มันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่มันต้องใบเล็กอย่างนี้สุดยอดหอม